สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ บ่าวอุ้ยเมืองพานช่อง Pek Channel นะครับ วันนี้เขามากินข้าวนะครับ มาเยี่ยมมายามหมู่อยู่ระยองนะครับ มาบ้านนั่นบ่าวเท่นะครับ กับบ่าวโจเพิ่นมาเฮ็ดแนวกินสู่กิน
จะเห็นบ่เห็น
ครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ FC 9 คน 10 คนนะครับ ที่ติดตามผม
ก็โปวดเถอะวะ
นะครับ
ไปถอดกล้องวงจรปิดกูอีก
นี่บรรยากาศ
สองตัวปะนี่นี่
ไม่รู้มันบ่นอะไรของมันนะครับ มันก็กินไปนะครับ หลังจากที่วันนี้ไป อบรมแบบมีสาระมานะครับ อบรม แขนเอียงเกาะแขนกล แพนด้าหุ่นยนต์แขนกลแพนด้า cobot นะครับ วันนี้หมู่ก็เลยครับมากินข้าวแลงนำพี่น้อง นะครับ แวะมาทักทายพี่น้องย่านลืมว่าช่อง Pek Channel ยังมีอยู่ใน YouTube เนาะ ขอบคุณ FC 9 คน 10 คนที่ติดตาม ขอบคุณยอด 13 ครั้งที่เข้าเบิงนะครับ อย่าเบิงซื่อๆได้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนำแน่นะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงมากันเนาะ
เนี่ยกูไปถอดดีๆ แต่ว่ามันออกโลมันบ่ออกโลมันเลิกงานมามันขี่มาเลยนี่
มาบ้านเพื่อนเท่เนาะ หมู่สมัยเรียนปวช
ถอดกล้องกูเบิดเลย
สอ
กล้องสองตัวเกลี้ยงตับเลย
ถอดออกเบิดเลย
ก่อนเขาสิกินข้าวพี่น้อง
เอามานี้มันนี่จะเอามานี้ปะนี่
น้ำเก๊กฮวยมื้อนี้เมื่อวานนี้น้ำมันบักนัดมื้อนี้น้ำเก๊กฮวยพี่น้อง
เอามี
แล้วแต่มัน
กุญแจบ้าน
เออให้กูแก่บ้านไปกูให้ฟรีสไตล์
นะครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาระยองมื้อนี้มากินข้าวซุ่มกันพี่น้อง
มันบ่ได้นอนกัน2 อาทิตย์แล้ว
หัวได้บ่เว้านำกัน2 อาทิตย์บ่เดี๋ยวนี้
มอบพิเศษแด่ทีมงานมวยลีลานะครับแด่
เขาบ่เว้า 2 อาทิตย์ โทรมาบ่รับ
พิเศษ แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์เด้อครูอยู่การอาชีพบ้านผือ มอบพิเศษแด่บ่าวเอกน้อยฟ้าเพลินบ้านผือ
เขาเลือกบ่เว้าซื่อเตี้ย
นะครับ แล้วก็ พี่อ้ายเนาะ
เลือกเว้นจั่งใดกู
บ่าวเกาหลีเด้อแล้วก็
สุดสุดแล้วแหม
มอบพิเศษแด่ช่างนง นะครับ ช่างนงญี่ปุ่น กับเขยหนองบัวอีกคนนึงนะครับ
เอาโซดาอีกอยู่บ่เดี๋ยวจะบอกมันเหนียวซื้อ
บักยาว มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เอาโทรศัพท์มาได้เว้ยบอกมันเหนียวซื้อโซดามาให้
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวแลงก่อนพี่น้อง
หมากูเสียแล้วนี่
เดี๋ยว เอาไม้อีกรอบนึงพี่น้องเดี๋ยวตึงๆจักหน่อยก่อนพี่น้อง นะครับ